ฮอนด้า city นะครับ ดูว่าพัดลมความร้อนทำงานที่กี่องศานะครับ ตอนนี้ 95 องศานะครับ เราไปดูพัดลมที่ทำงานหรือยัง พัดลมจะมี2ตัวนะครับ ตัวที่1ตัวที่2เวลาทำงานจะทำงานพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ 95 องศา ยังไม่ทำงาน พัดลมยังไม่ทำงานครับ ทำแล้วครับทำแล้ว ตอนนี้ทำแล้ว ดูอุณหภูมิจะลดลงหรือเปล่าครับ ตอนนี้ทำทั้งสองครับ หลังจากซื้อฟิวส์มาใส่นะครับ ความร้อนดับไปแล้วครับ พัดลมดับไปแล้ว 95 องศานะครับ 93 องศา 92 องศานะครับ เผื่อประมวลผลนะครับ 91 องศา 90 องศามันลงนะครับ หลังจากพัดลมทำงาน มันจะทำงานที่ 95 องศานะครับ ตอนนี้พัดลมเงียบไปแล้ว ตัวนี้ซื้อมาติดเพิ่มนะครับ เนื่องจาก Honda City รุ่นเก่า มันจะไม่มีเข็ม temperature เข็มวัดอุณหภูมินะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ไฟนะครับ สัญลักษณ์ไฟเมื่อความร้อนขึ้น มันจะ ขึ้นเป็นรูปเทอร์โมมิเตอร์สีแดงนะครับ ทำให้เราดูยาก แล้วก็เลยซื้อตัวนี้มาติดเพิ่มนะครับ จะดู อุณหภูมิห้องยนต์ได้นะครับ เครื่องนี้ก็ ความร้อนมันขึ้นครับ เครื่องตัวนี้ ที่เรามาติดเพิ่มนี้เมื่อความร้อนถึง100 องศามันจะเตือนนะครับ จะเตือน ก็แสดงว่าพัดลมไม่ทำงานเมื่อไปตรวจดูแล้วฟิวส์พัดลมขาดนะครับ พัดลมทำแค่ตัวเดียว หลังจากใส่ฟิวส์แล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ 95 องศาแล้วครับ ดูที่ว่าทำงานไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ไปดูที่พัดลมก่อน 95 องศานะครับทำงานแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ทำงานแล้วทั้งสองตัวเลยครับ ทำงานทั้งสองตัวเลยครับ ทำทั้งสองตัวแล้วครับร้อนมากเลยครับ หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับแสดงว่าปกตินะครับ ฟิวส์ที่เปลี่ยนก็อยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ฟิวส์พัดลมโอเคนะครับขอให้โชคดีครับ